ครับ สวัสดีครับ อี พี ยี่สิบหก ครับ เป็นสูตรดับ หลักหน่วยบนนะครับ อ่านตรงนี้ก่อนนะครับ อาจารย์ไอคาราแมส อาจารย์แอ๊ดคารามายครับ บอกว่าเป็นศาสตร์คำนวณ นะครับ อย่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นแค่ศาสตร์คำนวณ มันไม่ใช่ ของที่จะมา ทุกงวดนะครับ มันเป็นแค่สูตรที่ เราเอามาต่อสู้ กับเจ้ามือครับ สูตรนี้เป็นสูตรดับหลักหน่วยบน หนึ่งร้อยงวดผ่านนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ประวัติ กันหน่อยนะครับ ครับนี่คือ ประวัติของสูตรเนี่ยครับ สถิติของสูตรนี้ครับ นี่คืองวดที่หนึ่งครับ ดับหลักหน่วยบนนะครับ คัด คัด F ครับ ตัวนี้ครับ ดับหลักหน่วยนะ แปดดับหลักหน่วย ออกหนึ่งสี่สามนะครับ เจ็ดดับหลักหน่วย ออกเจ็ดหนึ่งสี่ดับถูกต้องครับ งวดที่สี่ก็แปดดับหลักหน่วยบนนะครับ ออกเจ็ดสองหก คัด F อัพ งวดที่สามครับสามดับหลักหน่วยบนออกศูนย์ศูนย์ห้า งวดที่แปดครับเก้าดับหลักหน่วยบนออกสองสามสี่ วันที่ยี่สิบครับหกดับหลักหน่วยบน ออกหกสองสามแต่ว่ามาหลักร้อย เป็นสูตรดับประจำหลักนะครับหกดับหน่วยบนออกหกศูนย์สอง วันที่ยี่สิบห้าครับ สามดับหน่วยบนออกเจ็ดหกศูนย์ นะครับอย่าลืมครับกด ติดตามไว้ด้วยนะครับอาจารย์ จะโพสต์สูตรให้เรื่อยๆ สูตรดับนี่อาจารย์แถมสูตรนะครับโปรดติดตาม กรุณาติดตามคอยดูสูตร ไว้นะครับ วันที่สามสองครับสองดับหน่วยบนออกแปดหกเจ็ด ออกแปดหกเจ็ด วันที่สามหกครับสี่ดับหน่วยบนออกหกห้าศูนย์ วันที่สี่สิบเอ็ดครับสามดับหน่วยบนออกห้าสองหก วันที่สี่สิบห้าครับสี่ดับหน่วยบนออกเจ็ดหกห้า วันที่สี่สิบแปดหนึ่งดับหน่วยบนออกเจ็ดแปดเจ็ด วันที่ห้าสิบเอ็ดครับห้าดับหลักหน่วยบน ออกห้าหกสี่ วันที่ห้าสิบสองหกดับหน่วยบนออกสามเจ็ดห้าครับวันที่ห้าสิบสามแปดดับ ดับหน่วย ตัวนี้ครับตัวหลัง F หน่วย งวดที่ห้าสิบห้าครับเจ็ดดับ หลักหน่วยบนออกเก้าสองสี่ งวดที่ห้าสิบเจ็ดครับศูนย์ดับหน่วยบนออกเจ็ดเจ็ดสี่ งวดที่ห้าสิบแปดครับสี่ดับหน่วยบนออกสองสองเจ็ด งวดที่หกสิบ เจ็ดดับหน่วยบนออกเก้าสามแปด วันที่หกสามครับแปดดับหน่วยบนออกห้าหกเจ็ด ดับยาวมากครับ แต่ระวังนะครับเวลาเอามาใช้จริงจะดับอยู่ไม่อยู่ อาจารย์เอามาให้ดูเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่เก็บสูตรไว้ ครับไม่ชอบก็ทิ้งไปครับผ่านไปชอบก็เก็บไว้ลูกศิษย์ลูกหาที่เป็น วี ไอ พี เก่าและใหม่นะครับเก็บสูตรไว้ด้วยนะครับ บางครั้งสูตรที่จะเลือกให้ วี ไอ พี บางสูตรก็หลุดนะครับ ในนี้ก็สามารถที่จะทำเองได้ครับเอาไปผสมกับ ของอาจารย์ที่โพสต์ให้ในห้อง วี ไอ พี นะครับเก้าดับหน่วยบนงวดที่หกสิบหกครับ ออกสองแปดหกดับถูกต้องครับ งวดที่หกเก้าครับหนึ่งดับหน่วยบนออกเก้าเก้าเจ็ด งวดที่เจ็ดสิบเอ็ดศูนย์ดับหน่วยบนออกแปดเก้าสาม <coughs> ขออภัยครับผม งวดที่เจ็ดสิบสามครับเจ็ดดับหน่วยบนออกสี่ศูนย์สี่ สูตรนี้เป็นสูตรดับ จริงๆครับทุกสูตรที่อาจารย์เอามาให้ดูนี่ย้อนหลังดับ สูตรไปพิสูจน์ได้ครับไปคำนวณได้เอาสถิติมานะครับ นี่ย้อนหลังให้ดูครับจะได้เห็นแต่ว่า ก็เชื่อไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับเพราะว่า มันแค่ย้อนหลัง เดินหน้านี่ เป็นการจับสดๆใหม่ๆครับ วันที่เจ็ดเก้าครับสี่ดับหน่วยบนออกสามศูนย์เจ็ด วันที่แปดสิบสองครับเจ็ดดับหน่วยบนออกสี่สองสอง งวดที่แปดสิบสี่สองดับหน่วยบนออกเจ็ดแปดเจ็ด งวดที่แปดสิบหกครับสี่ดับหลักหน่วยบนนะ ดับหน่วยบนออาเจ็ดเก้าดับอยู่ครับ วันที่แปดสิบแปดครับ แปดดับหน่วยบนออกแปดหกหนึ่ง ดับอยู่นะครับ วันที่เก้าสิบครับเก้าดับหลักหน่วยบน ออกเจ็ดสองห้าครับ นะครับเก้าหก วันที่เก้าหกเจ็ดดับหน่วยบนออกสามเจ็ดสอง วันที่เก้าแปดครับสามดับหน่วยบนออกเจ็ดหกหนึ่ง วันที่เก้าเก้าครับศูนย์ดับหน่วยออกสองห้าแปด วันที่หนึ่งร้อย สองดับหน่วยบนออกสองสามห้า ครับ วันที่หนึ่งร้อยหนึ่งครับหกดับหน่วยบน ออกอะไรครับ นี่ครับ ออกตัวนี้ อ่าทีนี้ก็มาดูสูตรครับเดี๋ยวอาจารย์ จะทำ สูตรให้ดูกันนะครับ <coughs> ขอไปครับนี่ครับดับหน่วยบนงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกสี่นะครับ สามสิบธันวาคมหกสี่นะ ดับหกดับหน่วยบนนะครับอย่าเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นแค่สูตรนะครับ วิธีทำก็ใช้ วิธีทำนี่ วิธีทำทำยังไงเอ่ย นักเรียนดูรู้ใช่ไหมครับเออดูที่ทำยังไงอ๋อพูดผิดแล้วก็ไปพูดว่านักเรียนอาจารย์คุ้นเคยครับ ขออภัยครับนักเสี่ยงโชคทั้งหลายครับอย่าได้โกรธเคืองนะ เพราะฉะนั้นก็ดูนะครับ อ่า ดับหลักหน่วย บนนะใช้แสนบวกสิบ แสนบวกสิบบวกสิบล่างบวกสิบครั้งหนึ่งบวกสิบครั้งหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งแค่นี้เองครับจบบวกได้เป็นร้อยงวดเลยนะ แสนบวกสิบนี่คือหลักแสนนะ สองบวกเจ็ดเป็นเก้า บวกสิบล่างนะเก้าบวกสี่เป็นสาม สามบวกสิบครั้งที่หนึ่ง สามบวกสองเป็นห้า บวกสิบครั้งที่หนึ่งห้าบวก ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นแปดนะครับได้แปด โอเค ได้แปดนะครับ หวยออก แปดหกหนึ่งครับดับหน่วยบน ถูกต้องนะครับ เมื่อต่อมาดับสี่หลักหน่วยบนออกห้าหนึ่งเจ็ด ดับอยู่นะครับ เมื่อต่อมา เก้าดับหน่วยบนออกเจ็ดสองห้าครับ อ่า เมื่อต่อมาดับเก้าหลักหน่วยบน ออกสองหกหนึ่งถูกต้องนะครับ นะครับอย่าได้สงสัยครับสูตรทำแบบนี้ สองดับหน่วยบนเลขที่ออกสี่เจ็ดห้าดับอยู่ครับ ศูนย์ดับหน่วยงวดที่ออกเลขที่ออกเก้าสามห้าดับอยู่ งวดต่อไปครับ สามดับหน่วย ออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งดับอยู่ครับงวดต่อมาดับเจ็ดหลักหน่วย ออกสามเจ็ดสอง มาสิบได้แต่ดับหน่วยจริง ดับสี่ครับ ออกศูนย์สามเจ็ด อ่า ดับสี่ดับสามครับ ออกเจ็ดหกหนึ่งดับสามดับอยู่ดับศูนย์ครับออกสองห้าแปดดับศูนย์ดับสองครับ ออกสองสามห้า ดับหกครับ อ่าออกอันไหน วันที่สามสิบธันวา สูตรนี้จะแม่นหรือไม่แม่นไม่รู้หรอกครับ เก็บไว้ใช้เลยนะครับ กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญนะครับกด กดแชร์ด้วยกดไลค์อาจารย์หน่อยก็ดีครับ กดแชร์ไปให้เพื่อนดูจะมีประโยชน์นะครับแชร์ไปเยอะๆหน่อยนะครับ ช่วยกันแชร์ครับช่วยกันเชียร์หน่อยครับสวัสดีครับ ขอทุกท่านโชคดีนะครับ